สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมในช่องอีสานพาบวกอีกเช่นเคย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะมาใช้โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับผมท่านไหนที่มีแล้วเอาไปใช้ก็ เกิดประโยชน์บ้าง หรืออาจจะใช้ยังไม่เป็นหรือใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์นะครับผม มันก็ดูไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่ความตั้งใจ ว่าเราจะตั้งใจ ดูราคาดูวิธีการใส่โปรแกรมแล้วมาศึกษาต่อนะครับ ว่ามันจะมีแนวทางยังไงในการที่จะเอาชนะมันได้นะครับผมส่วนตัวผมก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เหมือนเดิมบางครั้งก็ ใช้วิธีการอ่านราคานะครับผมใช้วิธีการอ่านราคานะครับบางครั้งก็ใช้โปรแกรมนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะ เอามาใส่ให้ดูสัก3คู่นะครับผมคู่แรกเป็นฟุตบอลจีนนะครับทีมเยือนนะครับปักกิ่งกวนนะครับอันดับ4บุกไปต่อเหมยโชนะครับอันดับ15นะครับทีนี้เรามาดูนะครับผม คู่นี้เปิดราคามาครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกนะครับคืออย่างที่ผมเคยบอกนะครับพยายามดูราคาเปิดก่อนเห็นไหมครับผมพยายามดูราคาเปิดเนี่ยราคาเปิดถ้าใครอ่านราคาพูไม่เป็นแล้วก็มากดใส่ก็ได้นะครับผม กดใส่ดูซิ คู่นี้ราคาเปิดมันอยู่ในหน้าบอลรองนะครับราคาเปิดมันอยู่ในหน้าบอลรองนะครับผมคือแฮนดิแคปพวกนี้คือราคาต่อรองพวกนี้ก็พยายามอย่าให้มันขยับมากนะครับพยายามอย่าให้มันขยับนะครับผมคือราคานิ่งๆแบบนี้ดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับผมอันนี้เมื่อราคาเปิดมันอยู่ในหน้าบอลรองแล้วนะครับราคาเปิดมันอยู่ในหน้าบอลรองแล้วเรามาดูซิว่าราคาไหลมันจะเป็นยังไงนะครับผม ราคาไหลมันบอกให้ผ่านนะครับ ราคาไหลมันบอกให้ผ่าน ยังไงรู้ไหมครับผมข้อที่1เลยมันติดเงื่อนไข 1.91 นะครับแต่ราคา 1.91 เป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลรองอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้ เราจะ เอา เขาเรียกอะไรล่ะ เอาเรทของราคาบอลรองนะครับเอาเรทของราคาบอลรองไปใส่นะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับแต่ว่าผมจะมีตารางของผมต่างหากนะครับผม ก็คือเรทตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1.91 ถึง 1.95 นะครับ คือมันเป็นเรทของมันอยู่แล้วนะครับคือไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยตอนที่ผมให้เขาทำเนี่ยผมใส่ราคามันไม่หมดนะครับผมซึ่งปกติแล้ว มันจะต้องใส่ที่ราคา 1.91 ลงไปด้วยนะครับผม 1.91 ลงไปด้วยแต่ถ้าเราใส่ในโปรแกรมมันไม่คำนวณแน่นอนเพราะโปรแกรมมันถูกสร้างมา อีกราคาหนึ่งนะครับผมเพราะผมลืมใส่นะครับตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมแต่ให้จำไว้เลยครับ 1.91 มันอยู่ในหน้าบอลรองของราคา 0.5 นะครับทีนี้ทำไมคู่นี้ราคาเปิด ถึงให้เป็นบอลรองทั้งราคาเปิดและราคาไหลนะครับทั้งที่ปักกิ่งกัวอันนะครับ เป็นยอดทีมของอังกฤษอยู่แล้วเอ้ยเป็นยอดทีมของจีนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหมยโชนะครับเหมยโชนี้เราก็เพิ่งได้ คุ้นชื่อกันเนาะโอเคเราก็มาดูว่า มันมีดีตรงไหนนะครับมันมีดีตรงไหนนะครับสถิติการเจอกันนู่นนั่นนี่นะครับผม ปักกิ่งกัวอันนะครับผมก็บุกไปแพ้ 3-1 ปักกิ่งกัวอันก็บุกไปเสมอ 2-2 นะครับผมนัดล่าสุดที่แข่งในบ้างของเหมยโชนะครับก็สามารถชนะได้2-1นะครับผมนัดล่าสุดที่ทีมต่อบุกไปเยือนนะครับ ล่าสุดนะครับก็เสมอกับอะไรเนี่ยเฉิงตูนะครับ2-2 ฉะนั้นคู่นี้ เราก็เดินตามโปรแกรมของเราเลยนะครับที่มันอยู่ในหน้าบอลลองนะครับคู่นี้ ก็ไปลองที่เหมยโชราคา 0.5 นะครับผม ต่อไปกันเลยนะครับผม คู่นี้ราคาเปิดมาที่ 0.5 อยู่ในหน้าบอลรองนะครับ 0.5 อยู่ในหน้าบอลรองพอมีการขยับราคาเหลือปปนะครับพอมีการขยับราคาเหลือปป พลิกกลับมาให้อยู่ในหน้าบอลต่อทันทีนะครับผมพลิกกลับมาให้อยู่ในหน้าบอลต่อทันทีนะครับ คู่นี้ทีมเยือนบุกไปต่อนะครับคู่นี้ทีมเยือนบุกไปต่อนะครับผม เรามาดูกันว่ามันจะใช่ไหมนะครับผม คู่นี้อยู่ในหน้าบอลต่อของราคาไหลนะครับมันมีการพลิกกลับมาให้อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับแบบนี้เห็นไหมครับถ้ามันมีการขยับราคาเห็นไหมครับยังไงอ่ะมันจะต้องมีการพลิกของราคาซึ่งเราจะไปเน้นที่ราคาไหล นะครับ เราไปเน้นที่ราคาเราไปดูกันสิว่า ทำไมมันถึงกล้าปลูกไปต่อนะครับฟอร์มมันเป็นยังไงนะครับ ฟอร์มมันเป็นยังไงบ้างนะครับเจอกัน นะครับผมทีมเยือนแพ้ทีมเยือนชนะทีมเยือนแพ้แพ้แพ้ เสมอแพ้ แพ้มากครับทำไมวันนี้มันเปิดถึงเปิดให้ไปต่อได้ นะครับทำไมถึงเปิดให้ไปต่อได้นะครับ เจ้าบ้านนัดหลังสุดที่เป็นเจ้าบ้านเสมอ 1-1 นะครับก็ไม่แพ้นะครับทีมเยือน บุกไปเสมอ 2-2 เห็นไหมครับก็ไม่ชนะทำไมวันนี้ให้ไปต่อแปลกไหมฮะวันนี้ให้ไปต่อโปรแกรมให้ไปต่อนะครับคู่นี้ต่อในราคาเสมอครบครึ่งนะครับผมต่อในราคาปอปอไปเลยนะครับผมคู่ต่อไปเป็นฟุตบอลโปแลนด์นะครับแข่งขันกันเวลา 5 ทุ่มนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านอันดับ16เปิด บ้านต้อนรับขอทีมอย่างโคโรนานะครับผมอันดับ11นะครับ ปกติแล้วอันดับที่สูงกว่าผมไม่แนะนำให้ไป เดินบอลรองนะครับผมคืนนี้อันดับ16ห่างกันที่อันดับ11ห่างกันอยู่5อันดับแต่ถ้าอันดับ16แข่งกับอันดับ14 16แข่งกับอันดับ15แล้วอันดับ16ต่อแบบนี้เราก็ให้เราถอยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในบอลรองนะครับ เราไปดูกันนะครับผมว่ามันอยู่ในหน้าบอลรองจริงไหมนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาอยู่ในหน้าบอลต่อครับ205อยู่หน้าบอลต่อ 3.25 ก็อยู่ในหน้าบอลต่อ 3.20 ก็อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับผมทีนี้ 2.20 นี่มันอยู่ในพลิกกลับมาให้อยู่ในหน้าบอลรองนะครับ 3.10 นี่คือมันบอกว่าโอกาสที่มีการทำประตูกันค่อนข้างน้อยนะครับผม 2.90 ก็อยู่ในหน้าบอลรองนะครับผมคู่นี้เราลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง <coughs> 3.1 คู่นี้โปรแกรมบอกให้อยู่ในหน้าบอลรองนะครับโปรแกรมบอกให้อยู่ในหน้าบอลรองเราไปดูสิ ว่ามันเข้าข่ายที่อยู่ในหน้าบอลรองหรือไม่นะครับผม การเจอกันนะครับผมล่าสุดเป็นการกระชับมิตรก็เจ้าบ้านก็ชนะไปได้ 3-0 นะครับผม แล้ว ราคาคู่นี้เปิดมาที่ ครึ่งลูกเสมอกัน 1-1 นะครับก็แพ้ทีมเยือน 2-0 ก็ชนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะเอาง่ายๆนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับผม เจ้าบ้านแข่งในบ้านหลังสุดนะครับชนะ2-1นะครับไม่แพ้นะครับผม ส่วนทีมเยือนก็บุกไปชนะได้2-1ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ ฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าสูสีนะครับผมสูสีโอกาสที่จะออก สกอร์ เสมอกันมีสูงนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมให้ไปที่บอลรองโคโรนาในราคา ปปนะครับผมในราคาปปนะครับก็จบไป3คู่นะครับผมก็ลองเจ้าบ้านหน่วยโชว์ 0.5 นะครับผมต่อทีมเยือนนะครับไซ นาโจเอ็นนะครับผมในราคาปปแล้วลองโคโรนาในราคาปปเช่นเดียวกันนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ